นี่นะครับคือรูบิกแล้วผมนะครับหมุนแกนมาเรียบร้อยนะครับนี่ ผมจะลองเล่นดูนะครับว่าเล่นได้เท่าไหร่นะครับ ผมได้ทำการบิดมั่วแล้วนะครับนี่มั่วเลย โอเคครับเราจะมาลองดูกันนะครับ 3 2 1 ไป
ผมได้เริ่มเล่นนะครับ มันเล่นยากมากเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ตรงล็อกนะครับมันจะแบบเล่นมันจะบิดแล้วมันจะไม่ค่อยได้เลยครับแล้วผมเร่งมือมากนะครับแล้วอยู่เกิดอะไรขึ้นครับชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนรูบิกนะครับหลุดเลยนะครับโอ้ผมนี่แบบใจวายเลยนะครับเนี่ยหลุดลงไปที่พื้นนะครับผมก็เอาขึ้นมาต่อใหม่นะครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องใส่ยังไงผมก็เลยใส่มั่วๆไปนะครับแล้วผมก็เล่นต่อนะครับ ผมก็ จัดการเอาลงมาทำหน้าสีขาวให้หมดนะครับ ผมเร่งมืออย่างสุดๆเลยนะครับ ผมกลัวว่ามันจะแตกอีกไหมนะครับแล้วผมก็ ทำหน้าขาวเสร็จครับผมก็ทำหน้าสองนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยแล้วมันก็ติดขัดมากเลยนะครับเพราะว่ารูบิกมันลื่นเกินไปครับ คือถ้าลื่นไปก็ไม่ดีนะครับแล้วผมก็เล่นไปเล่นไปลื่นแล้วยิ่งลื่นแล้วยิ่งเร็วมันจะไม่ดีผมทำหน้าสองเสร็จแล้วผมทำแถวบนเลยนะครับผมทำไปเรื่อยๆผมจัดสีให้ตรงนะครับเล่นไปเรื่อยๆตอนนี้เหลือ3อันสุดท้ายครับผมเล่น เหลือ2อันสุดท้ายนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ครับผมก็เลยคิดไม่ออกเลยนะครับว่าจะทำยังไงผมก็เลยมันพังหมดเลยนะครับผมก็เลยลองแก้นะครับแก้อีกรอบนะครับ ผมก็แบบคิดไม่ออกแล้วผมก็แก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อยแล้วผมคิดว่ามันจะได้ไหมนะครับแล้วเหลือ2อันครับผมกำลังจะบิดนะครับบิดบิดบิดไปนะครับ ให้ผมก็แบบว่า บิดแล้วมัน พูด มันแบบว่า ไม่ได้เลยอ่ะผมทำ4อันสุดท้ายนะครับ แล้วผมบิดนะครับ2อันแล้วปรากฏว่าผลออกมานั่นคือมันไม่ได้นะครับผมปวดหัวมากเลยครับว่าเราใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ยผมก็เลยลองแกะออกนะครับชิ้นที่มันหลุดไปน่าจะใส่ผิดผมก็เลยลองแกะหมดเลยนะครับเพราะผมลืมแล้วว่าชิ้นไหนนะครับ ว่าผมทางนั่งแกะนะครับแล้วผมนะครับจะต่อใหม่ให้หมดเลยนะครับ โอเคแล้วผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ ผมก็เลยแบบว่า ทำใหม่ให้หมดเลย แล้วผมก็เริ่มต่อนะครับแล้วผมก็ต่อนะครับต่อรูบิกนะครับผมคิดว่ามันต้องใช่แน่มันต้องผิดตรงนั้นแน่นะครับผมก็เลย นั่งต่อเลยนะครับแล้วมันถ้ายิ่งลื่นมันยิ่งต่อยากนะครับแล้วอยู่ๆนะครับก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง อยู่ๆนะครับ มันก็แตกหมดเลยนะครับ วิธีเดียวที่จะทำได้นั่นก็คือแรง Subscribe จากทุกคนนะครับ ขอให้ซับกันเยอะๆนะครับ ส่งมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วผมพอได้กำลังใจนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเราทำสองแถวพร้อมกันแล้วเราค่อยทำไปทีละส่วน ผมก็เลยคิดออกแล้ว แล้วพอผมได้พลัง Subscribe จากทุกคนต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วผมก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ครึ่งแล้วนะครับสองแถวครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมอีกนิดเดียวจะเสร็จสองแถวนะครับ ซึ่งพอผมเสร็จสองแถวนะครับ ผมทำเสร็จสองแถว ผมก็ต่อแถวแถวบนเลยนะครับ ผมก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าต้องทำมุมก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ตรงกลางทีหลังนะครับ ผมทำมุมเสร็จเหลืออันสุดท้าย โอเคครับ ใส่เรียบร้อย เราก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมคิดว่าแนะนำนะครับว่าอย่าไปไขแกนมันมากนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งไขนะครับ มันจะยิ่งลื่นนะครับ แล้วมันเหมือนจะเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าบางทีเล่นแล้วมันจะหลุดเลยนะครับ ถ้าคนดีดนะครับ ดีดแล้วมันจะหลุดเลยนะครับ แต่วันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ